ให้พี่พี่บิวเล่าให้ฟังว่าการเป็นบริการ มันเป็นยังไงชีวิตสบายหรือลำบากหรือเอ่อเห็นแต่ภาพที่อยู่ในทีวี อ่ามันมันดูสวยหรูแต่ชีวิตจริงเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวจะมอบมอบตรงนี้ให้พี่บิวนะคะโอเค
อันเนี้ยที่ที่บอกตอนแรกนะครับ คนนี้ผู้ชาย นะแปลงเพศเรียบร้อยแล้วนะนะ
อ่า วันนี้พี่ก็ ดีใจนะที่ได้มาสอนเด็กๆที่ไม่เคยสอนเด็กๆน้อยเลย ก็ดีใจจนแบบตื่นเต้นมาก ก่อนที่พี่จะมาเป็นบริการนะคะ ก็ เรียนมาเรื่อยๆนะคะ การเป็นบริการคือการอารักขาหรือดูแลบุคคลสำคัญ ดูแลทรัพย์สิน